สวัสดีครับ คุณผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านครับ กลับมาแล้วนะครับ นิยายวายเรื่องสั้น ที่มีชื่อว่าอยากลืม กลับจำครับ วันนี้เดินทางมาถึง part ที่สิบสามกันแล้ว เป็นยังไงกันบ้างครับ เรามาลุ้นกันต่อนะครับว่าน้องนาเนียของเรา หลังจากที่ได้ยิน คุณกรภพคุยโทรศัพท์ออกมาแบบนั้นแล้ว จิตใจมันไร้เรี่ยวแรงสิ้นดี เรามาติดตามรับฟังตอนที่สิบสามหรือ part ที่สิบสามนี้ ต่อไปนะครับ จะเป็นยังไงกันแน่นะ อยากลืมกลับจำ part ที่สิบสามโปรดติดตามรับฟังกันได้แล้วครับผมขอตัวกลับก่อนนะครับท่านประธาน ขอบคุณสำหรับที่พักและขนมหวาน อร่อยมากจริงๆ พูดจบแล้ว จากนั้นผม จึงเดินหน้าต่อไปอย่างไม่หันหลังกลับคืนไปอีกเลย นาเนีย นาเนีย นาเนียเดี๋ยว จำ ไปขวางไว้สิ จำ ไม่ค่ะ จำไม่ขวาง คุณนาเนียไปเลยค่ะ จำ อีกโถยผมสัญญากับตัวเองเอาไว้แล้ว ว่าจะไม่โทษใคร ทำใจรับกับความเจ็บปวดเอาไว้แล้วเพียงแต่ไม่คิดว่าจะเจ็บปวดมากมายขนาดนี้ ยืนรออยู่ได้สักพักหนึ่ง รถของพี่ดิวก็มาจอดเทียบตรงหน้า พอเห็นหน้าพี่ดิวเปิดประตูรถออกมา เท่านั้นแหละ น้ำตาของผมนี่ไหลพราก ราวกับน้ำตกเจ็ดสาวน้อย ในยามน้ำป่าไหลหลากเลย พี่ดิวรีบผลักให้ผมขึ้นไปบนรถผมขึ้นไปนั่งบนรถก่อนที่เขาจะวิ่งอ้อม ไปฝั่งที่นั่งคนขับด้วยความไวแสง ไหนบอกว่าจะไม่มีวันให้เขาได้เห็นขาอ่อนไง ฮะ แล้วนี่อะไร พูดยังไม่ทันจะขาดคำเลยให้ตายสินะ พี่ดิว ผมขอโทษ โหย เลิกร้องไห้ได้แล้ว เดี๋ยวพี่จะพากลับบ้าน ครับ พี่ดิวคือคนที่ผมเพิ่งเจอ ที่ที่ทำงานได้ไม่นาน เราสนิทกัน หวังดีและจริงใจ ให้กันยิ่งกว่าญาติหลายคนที่โตมาด้วยกันซะอีก นับว่าโชคดีที่สุดแล้วที่เราได้มาเจอกัน ในโลกที่แสนกว้างใหญ่ใบนี้ พี่ดิวพาผมมาที่ห้องเช่าของเขา เพราะคิดว่าคุณกรภพต้องรู้จักห้องของผมเป็นแน่ เพื่อไม่ให้อีกฝ่ายตามเราเจอ จึงต้องมาหลบซ่อนตัวอยู่ที่นี่ก่อน วงเล็บ ในใจก็ไม่ได้คิดว่าจะต้องขนาดนั้นหรอก แบบความจริงผมก็ไม่ใช่คนที่คิดอะไรซับซ้อนมาก คิดแค่ว่าขอให้ได้หนีออกมาจากตรงนั้นได้เป็นดีที่สุดแล้ว นั่งก่อนนะ ห้องอาจจะรกไปหน่อย แต่เดี๋ยวเราค่อยมาช่วยกันเก็บก็แล้วกัน วันนี้ก็พักผ่อนไปก่อนแล้วกัน ดีนะที่เป็นวันเสาร์ ไม่งั้นใครจะไปรับมึง ผมขอโทษ <laughs> เอาร้องอีกแล้ว พอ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 ไม่เอาไม่ร้อง ทำอย่างกับพลาดตั้งท้อง แล้วไม่รู้ว่าพ่อของลูกเป็นใครยังไงอย่างนั้นเลย มันไม่เลวร้ายขนาดนั้นหรอกนะ มันผ่านไปแล้ว โอเคไหม จะทำยังไงได้นะเมื่อมันเสียไปแล้วอ่ะ แต่เขาเน่ะเป็นผู้ชายคนแรกในชีวิตของผมเลยนะครับ พี่ดิว ฮะ ถามจริง อืม โอ้ย ตายห่าแล้วมึง รักแรกลืมยากซะด้วย ยิ่งอยากลืม ก็ยิ่งจำฝังใจเลยทีเนี้ย จริงเหรอครับ โกเด้แล้ว รักแรกของพี่ดิวล่ะครับ เป็นยังไงบ้าง รักแรกของพี่อะเหรอ โอ้ แม่งเคาะรัวชิบหายเลยใครวะ เดี๋ยวนะเนี่ย พี่ไปดูก่อน เชี่ย โอ้ อะไรพี่ดิว ใครอะ ทำไมเขาเคาะรัวอย่างนั้นน่ะท่านประธานเหรอ ไม่ใช่ ไปที่ระเบียง ไม่ใช่แล้วใครอะ ไปที่ระเบียงเร็วเข้า พี่ดิว พี่ดิวผลักผมให้เดินไปที่ระเบียงหลังห้อง ผมไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ได้ยินเพียงแค่เสียงเคาะประตูดังรัวๆราวกับเสียงประทัดที่จุดพร้อมกันเป็นร้อยร้อยนัด เปิดประตูมึงอยู่กับใคร เสียงใครอะพี่ดิว ไอ้ดิว มึงอยู่กับใครเปิดประตูให้กู เชี่ยเอ้ย พี่ดิว ไอเนี่ย โดด ฮะ อะไรนะพี่ เปิดประตู เนี่ย โดด แต่มันสูงนะพี่ โดดเดี๋ยวนี้เชื่อพี่ มา นับหนึ่งสองสามแล้วโดดพร้อมกัน เดี๋ยวพี่ดิวไม่มีเวลาแล้วโดดเลย พี่ดิวเดี๋ยว คุณกรณ์ภพ คุณกรณ์ภพอยู่ข้างล่างนั่นน่ะ ไม่รู้ว่าเวรซ้ำกรรมซัดอะไรของผม วงเล็บ กับพี่ดิวด้วย แบบนี้มันหนีเสือป่าจระเข้ พอหนีจระเข้ก็ปะกับเสือตัวเดิมอีก หลังจากที่ผมบอกไปพี่ดิวก็ลังเลอยู่ได้ไม่นาน แล้วจึงตัดสินใจพูดออกมาว่า โดดลงไปหาคุณกรภพเชื่อพี่ ดีกว่าที่มึงกับกูจะต้องไปเจอกับไอ้โรคจิตที่อยู่ข้างนอกประตูห้องพี่นั่น แต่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 ว่ามันเชื่อพี่ มึงเชื่อพี่ ไอ้นั่นน่ะ มันเวรตะไลไฟไหม้ชัดๆขนาดนั้นเลยเหรอ เออ พบครับ ผมอยู่นี่ ทันทีที่ได้ยินเสียงใครคนนั้นถล่มประตูห้องพี่ดิวไม่เลิกไม่รา ผมก็รู้แล้วว่า ไอ้คนข้างนอกห้องนั้นคงจะเวนตะไลไฟไหม้อย่างที่พี่ดิวพูดจริงๆ ผมจึงตัดสินใจ ตะโกนเรียกชื่อของผู้ชายที่ผมเพิ่งหนีตายออกมาจากเขาได้ ยังไม่ถึงครึ่งวันเลยด้วยซ้ำ ผมโบกมือให้กับเขา เพราะกลัวว่าเขาจะหาผมไม่เจอ วินาทีนั้นเอง คุณกรภพก็หันควับมาทันทีด้วยความไวแสง เขาจ้องมองมาทางผมสีหน้าตื่นตระหนก เขาวิ่งปรี่เข้ามาราวกับพวกนักกีฬาลมกรดวิ่งสี่คูณร้อย บวกกับนักวิ่งกระโดดข้ามสิ่งกีดขวาง เฮ้ย นาเนี่ย คุณอย่าเพิ่งโดดนะ ผมอยู่นี่ ผมอยู่นี่ ผมอยู่นี่แล้ว อย่าเพิ่งโดดนะ อย่าเพิ่งโดด อย่าเพิ่งโดดนะเนี่ย ผมอ้าปากค้าง มองดู พ่อหนุ่มนักธุรกิจที่เป็นหนุ่มนักวิ่ง นักธุรกิจสุดหล่ออันดับหนึ่ง กำลังวิ่งก้าวกระโดดข้ามสิ่งกีดขวาง วงเล็บด้วยความเร็วสูงสุด พางยกมือยกไม้ ขึ้นปิดปากของตัวเองอย่างประหลาดใจ คุณกรภพวิ่งมาไกลจากอีกฟากหนึ่งของถนน แถมยังกระโดดข้ามสิ่งกีดขวางสูงอีก ตึกชั้นบนที่ผมมองลงไป ราวกับมันอยู่ใกล้แค่เอื้อม เพียงแค่เขาเอื้อมมือขึ้นมาหาผม ผมจึงตัดสินใจ กระโดดลงไปอย่างไม่ได้นึกกลัวอีกเลย เพราะผมหลับตาปี จนกระทั่งลงมานั่งคล่อมอยู่บน หน้าท้องแกล่งของใครบางคนนั่นแหละ ถึงได้ลืมตาขึ้นมองใบหน้าหล่อของเขา คุณเล่นอะไรของคุณ ดีนะที่มันสูงไม่มาก คุณรู้ไหม ว่าใจผมมันจะขาด ลำพังแค่ผมตามหาคุณไม่เจอเนี่ย ผมก็ใจเสียจะแย่อยู่แล้ว โหพระเจ้า คุณภพบ่นยาวเป็นหางว่าว แปลกที่ผมไม่ได้เถียงอะไร หรืออธิบายอะไรออกไปเลย ได้แต่ฟัง พร้อมกับกระพริบตาปริบๆ นึกขำมากกว่าที่เห็นเขาบ่นอุบอิบเป็นคนแก่ แต่กลับไม่มีน้ำเสียงดุเลยสักนิด ท่าทางจะตกใจจริงๆแฮะ บอส ครับพ่อ จนกระทั่งได้ยินเสียงของคุณพบเรียกชื่อของใครบางคน แล้วเขาคนนั้นก็วิ่งปรูดขึ้นมายังชั้นบนเลย โดยที่ไม่ต้องพูดอะไรมาก ผมถึงเริ่มหันหน้าหันหลังมองหาพี่ดิว ก็พบว่าพี่ดิวก็กำลังนั่งค่อมร่างของใครบางคนอยู่เหมือนกัน และเราสองคนก็ถูกพยุงตัวให้ลุกออกจากร่างของพวกเขา ในที่สุด คนของท่านประธานก็ลากผู้ชายร่างสูงใหญ่ผิวเข้มคนหนึ่งลงมาจากตึก คาดคั้นจนกระทั่งพี่ดิวบอกว่าผู้ชายคนนี้นี่แหละ ที่เคยเป็น แฟนเก่าของพี่ดิวที่ตามตอแยไม่เลิกไม่ลาตลอดห้าปีที่ผ่านมา และคนคนนี้ก็เป็นรักแรกของพี่ดิวอีกด้วย และเขาก็ถูกจัดการจนอยู่หมัด สงสารพี่ดิวจัง ปล่อยกูนะ ปล่อยกูนะเว้ย นี่ผัวใหม่มึงเหรอ ดิว กูถามว่านี่ผัวใหม่มึงเหรอ มึงกล้ามีผัวใหม่งั้นเหรอ อ้าว ทำไม ฮะ มีผัวใหม่แล้วไงฮะ กูนี่แหละผัวใหม่เขา มึงจำหน้ากูไว้ มีปัญหาอะไร ไปถามหากูที่เต่าเซียน ม มึง มึงเป็นคนของของของเต่าเซียนเหรอ กูไม่ใช่คนของเต่าเซียน แต่กูเป็นเจ้าของเต่าเซียนโว้ย จำหน้ากูไว้ พอแล้วเลน พี่ดิวมองคนคนนั้นถูกคุณเรนซ้อมปางตาย แต่ก็ไม่มีน้ำตาเลยสักหยด ซ้ำยังไม่คิดจะห้าม และไม่พูดอะไรสักคำ ครั้นผมจะเข้าไปปลอบโยนพี่ดิวเสียหน่อย ก็กลับถูกคุณกรภพแบกร่างขึ้นบนบ่ากว้างของเขาเอาดื้อๆ อะไรเนี่ย ผมไม่ได้บอกว่าจะกลับไปกับคุณนะคะคุณกรภพ ฝากจัดการที่เหลือด้วย แล้วรีบตามมา เข้าใจไหม รับทราบครับพ่อ จบ part ที่สิบสามลงไปแล้วนะครับ หนีไปได้ยังไม่ทันไร โดนจับกลับมาอีกแล้วเหรอเนี่ย โปรดติดตามลุ้นกันว่า สอง part สุดท้าย ความรัก จะลงเอยแบบไหนกันแน่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ จะรออ่านคอมเมนต์นะครับ